ไม่ต้องอดนอนทำสไลด์ถึงตี 5แล้ว คราวนี้ด้วย AI ทำสไลด์จาก Google Slide เป็นไงไปดูกัน
จากคลิป howto สอนใช้ AI สร้างสไลด์ส่งงานอาจารย์ไม่ต้องนอนดึกแล้วนะครับ อันนี้ตอนนั้นเราใช้ gammaapp นะครับในการช่วยสร้างสไลด์ด้วย AI นะครับหลายๆคนถามขึ้นมาครับว่าแล้วมีโปรแกรมอื่นอีกไหมนะครับ วันนี้มีแล้วครับด้วย Google Slide ครับ เปิด Google Slide ของเราขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วไปในส่วนของส่วนขยายครับ แล้วก็ไปตรงส่วนเสริมนะครับ แล้วเลือกดาวน์โหลดส่วนเสริมครับนะครับ ให้พิมพ์คำว่า plus AI ลงไปได้เลยนะครับ เราจะเจอ AI for Google Slide นะครับ อันนี้นะครับ การติดตั้งได้เลย ก็กดอนุญาตนะครับ โดยวิธีที่เราจะใช้นะครับ ก็ไปที่ส่วนขยายเลือก Plus AI นะครับ แล้วเราจะเจอคำว่า New Presentation with Plus AI นะครับ ตรงนี้ก็ล็อกอินโดยใช้ Google ของเราให้เรียบร้อย หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ไฮไลท์ของเราเนี่ยก็คือการใช้ในช่อง prompt นะครับเราใช้ฟรีเนี่ยเราสามารถสร้างสไลด์ได้ทั้งหมด 3 สไลด์ด้วยกันนะ หลังจากนั้นก็เสียตังค์นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยหลักๆเนี่ยผมก็สั่งว่าให้สร้างสไลด์เรื่องประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันและอนาคตเป็นภาษาไทยพร้อมรูปประกอบนะครับ เราก็แค่กดคำว่า generate online ได้เลย ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Plus AI เนี่ยเขาก็จะ generate มาให้เรียบร้อยนะครับ ประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์จากอดีตถึงอนาคตนะครับ ถ้าเราโอเคกับหัวข้อแล้วเราก็กดคำว่า generate slide ไปได้เลย ตรงนี้นะครับทุกคนเราก็ทำในส่วนของการเลือกธีมที่เราชอบนะครับ อย่างผมอาจจะเลือกเป็น Plus Unicorn นะครับ เราก็เลือก Plus Unicorn เสร็จแล้วกด next ได้เลย หลังจากที่เรารออยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Plus AI เนี่ยเขาก็จะ generate ในส่วนของสไลด์มาให้ทั้งหมด 12 สไลด์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ประวัติศาสตร์แน่นอนครับ มีรูปด้วยนะครับ เป็นรูปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็แน่นอนนะครับ แต่ละสไลด์เนี่ยเรายังสามารถที่จะแก้ไข edit ต่างๆ ได้เหมือนกับการใช้งาน Google Slide ได้เลยนะครับ แล้วถ้าสไลด์เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนทุกครั้งก็คือเลือกไฟล์แล้วเลือกเซฟหรือดาวน์โหลดไปใช้เป็น PowerPoint เป็น PDF ต่อไปได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง เอาเป็นว่าถ้าถูกใจคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ